สวัสดีทุกคนนะครับอยู่ผม CyClone อีกเช่นเคยนะฮะ ก่อนวันนี้ เราก็กลับมาอีกครั้งในเรื่องราวรักอลเวง EP ที่ 3ครับผม ก็เดินทางมา น่าจะเลยครึ่งทางของเรื่องราวทั้งหมดแล้วนะฮะ วันนี้ก็จะมาเล่าต่อเลยฮะ ความเดิมเนี่ยจากตอนที่แล้วเนี่ยก็ เพิ่งโดนบอกเลิกมาใช่ป่ะ ก็วันนี้จะมาเล่าต่อจากตรงนั้นกันนะฮะ ก่อนจะไปฟัง กดไลค์ Subscribe ให้ด้วย เพื่อที่ช่องเราจะถึง 500 Subscribe ในปีนี้ ผมตั้งเป้าหมายไว้แล้วแหละว่าปีเนี้ย ขอ 500 ไปก่อน อย่างต่ำผมต้องได้ 500 ไม่ได้ก็ไม่เป็นไร แต่ก็ต้องได้ โอเค งั้นถ้าพร้อมกันแล้วเราก็ ไปกันเลยดีกว่า ครับผม หลังจากที่ ผม กับ เขา เลิกกัน ผมก็ไม่ได้รู้สึกอะไรฮะก็ ตอนนั้นก็ไปคบกับอีกคนนึงนะ ซึ่งคนนี้ผมบอกเลยว่าผมไม่ได้รักเขาเลยแม้แต่ นิดเดียว คือแบบไม่มีความรักให้เลย แต่ก็คบไปก่อน คือตอนนั้นเหมือนรู้สึกว่า รู้สึกมันคือช่วงขาขึ้นนะ คือแบบทำอะไรก็มีแฟนไปหมดทำอะไรก็แบบ อะไรดีไปหมดเลย ก็คบไป เรื่อง ก็ไม่ได้รัก ผมไม่ได้รักเขาอยู่แล้ว ก็เลยแป๊บเดียวก็เลิกแล้ว และผม เป็นคน หายไปเองเลย ผมไม่ได้บอกเลิกเขา ผมก็หายไปเองเลย แล้วพอผ่านไปสักพักเนี่ย มันเริ่มหมดขาขึ้นของผมละ ตัวของพวกผู้หญิงอะไรเงี้ย ไม่มีแล้ว คือแบบแทบจะเป็นศูนย์ไปแล้ว คือไม่มีอะไรเลย หลังจากคบไอ้คนเมื่อกี้เสร็จเนี่ย ก็ไม่มีเลย พอเป็นแบบนั้นน่ะ ก็เลยรู้สึกว่าแปลกๆนิดนึง แต่เหมือนทุกอย่างเหมือนจะดีอะ แต่อยู่ดีๆมันก็เหมือนผม move on จาก คนเก่าไม่ได้ ก็คือตัวของซีแหละ ผมก็เลย ตัดใจ ทักไปเลย พยายามทักไปง้อเขา แต่ผลที่ได้กลับมาคือ ไม่ตอบไม่อ่านไม่อะไรทั้งสิ้น เหมือนเปลี่ยนเฟซหนีไปแล้วอ่ะ ก็เป็นแบบนั้นเลยมา ผมก็พยายามพิมพ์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 หาเขาส่งคลิปส่งอะไรส่ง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 ไป จนเวลาเนี่ยน่าจะผ่านไปประมาณปีหนึ่งหรือเกือบปีเนี่ยแหละฮะ ผมก็ทำแบบนั้นมาตลอดนะ อาจจะไม่ทุกวันทุกเดือนหรืออะไร แต่ก็ทำมาตลอด จนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ย ผมจำได้แม่นเลย ผมนั่งอยู่ใน ห้องเรียนอยู่ที่โรงเรียน แต่ผมก็เลื่อนเฟซแหละ แล้วผมไปเจอ เฟซของ ของบีนี่แหละฮะ ตอนนั้นเนี่ยเหมือนบีเขาเนี่ย ไป มีแฟนไปอีกคนแล้ว ไม่ใช่คนที่แบบทักมาหาผมอะไรก่อนหน้านะอันนั้นเหมือนเขาแบบเลิกกันไปแล้วซึ่งไอ้แฟนใหม่เขาเนี่ยบอกตามตรงหน้าเนี่ย น่าจะไปเกินอายุพอสมควร อันนี้ไม่ได้อะไรนะแต่ดูเป็นคุณลุงอ่ะ แต่อาจจะไม่ใช่ก็ได้แต่หน้าแบบดูเป็นพวกคุณลุงแบบรวยๆอ่ะแต่ไม่ใช่แบบทุกคนคิดแน่นอนนะหลังจากนั้นก็มีเหตุการณ์ที่ทำให้ผมกับบีเนี่ยต้องกลับมาคุยกันอีกครั้ง ซึ่งผมจำไม่ได้แล้วว่า มันเป็นเพราะอะไรเราถึงกลับมาคุยกันอีกครั้งแต่เหมือนว่าตอนนั้นอ่ะเขาอ่ะลืมผมไปแล้วนะ ตัวของบีอ่ะเขาลืมผมไปแล้วคือแบบคือจำไม่ได้ละเขาก็ถามมาแบบเอ้ยเคยคุยกันหรออะไรแบบประมาณนี้นะก็คุยไปคุยมาคุยเรื่อยๆๆๆๆๆซึ่งเขาอ่ะก็มีแฟนของเขาผม โสดสนิทไม่มีคนคุย เราก็คุยกันมาแบบเรื่อยๆเลยฮะ คุยมาเรื่อยๆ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 ก็ยังเป็นแบบเดิมที่ เรา ไม่เห็นหน้ากัน แต่เคยเห็นหน้าเคยส่งรูปอะไรให้กันแบบนี้ แต่ไม่เคยแบบวิดีโออะไรแบบนี้ ก็คุยไปคุยมาเรื่อยๆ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 มันก็เริ่มกลับเข้าลูปอีกครั้งเหมือนเขาอะเลิกกับแฟนเขา ผมจำไม่ได้ว่าเพราะอะไรแต่ว่าเขาอะเลิกกับแฟนเขาไปแล้ว แต่ผมกับบีก็คุยกันไปเรื่อยๆแล้วซึ่งตอนนั้นบอกตามตรงว่าผมยังใสอยู่ ยังไม่ได้ขุ่นมัวแบบตอนนี้ ตอนนั้นเขาก็ บอกว่าเขาอยากเล่นในทฤษฎี21วันอะไรไม่รู้ของเขา ซึ่งตอนนั้นอ่ะผมอ่ะไม่รู้จัก อะไรคือ21วันมันคือตะเวนหาลากไส้อะไรผมไม่รู้จัก มันคืออะไรก็ไม่รู้ และเขาก็บอกว่าเป็นการส่งเพลงอะไรกัน ซึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร ผมก็เลยส่งเพลงเลย และไม่ใช่เพลงรักเพลงอะไรนะเพลงเศร้า คือผมอะพับฟังแต่เพลงเศร้าผมไม่ได้ฟังเพลงรักอะไรด้วย ฟังแต่เพลงเศร้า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  เขาส่งเพลงอะไรมาผมก็ส่งเพลงเศร้าไป เขาส่งเพลงรักหรือเพลงอะไรมาผมก็ส่งเพลงเศร้าไปอีกจนเขาแบบถามเลยว่าแบบ คืออะไรคือฟังแต่เพลงเศร้าเหรอส่งแต่เพลงเศร้ามาเงี้ยก็ทำแบบนั้นนะ ทำไปประมาณอาทิตย์หนึ่ง อยู่ดี ตัวของเขากับ ไอ้แฟนเขาเนี่ย ก็กลับไปคบกันและพอผมเห็นผมก็ส่งรูปให้เขาดู ไอ้แบบขึ้นสถานะกันแล้วเหรออะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่า คนรักกันอ่ะมันตัดกันไม่ขาดหรอก แรงจากนั้น เขาก็บล็อกผมไปเลย ใช่ฮะ เขาบล็อกผม ไปเลย แบบที่ ไม่รู้ด้วยว่าบล็อกทำไมอะไรยังไงที่ไหนกันไกลตะลือตะไบอะไรยังไงผมก็ไม่เข้าใจอยู่ดีอยู่ดีก็บล็อกหายไปเลยจนเวลาก็ผ่านไปสักพักหนึ่งอ่ะเขาก็เลิกกับไอ้แฟนคนเนี้ยเขาไป และเขาก็ไปคบกับอีกคนหนึ่งที่ ดูเป็นหนุ่ม taste ดี มากกว่านี้มากกว่าคนก่อนดูเป็นหนุ่ม taste ดีใส่แมสผมยาว รูปร่างผอมเพรียวดูแบบดูเป็นคนที่สาวๆน่าจะชอบอะ แต่สำหรับผมไม่ชอบ คนเหี้ยอะไรใส่แมสถ่ายรูปบ้าเปล่าแต่จริงๆมันก็มีนะแต่ผมแค่อยากด่าไม่เฉย แค่หมั่นไส้อะพอเขาคบกับไอเวนตะไลไส้ taste ดีอะผมเรียกว่าไอหนุ่ม taste ดีแล้วนะ พอคบกับไอหนุ่ม taste ดีปุ๊บด้วยความที่เขาบล็อกผมอะผมเลยต้องไปเปลี่ยนไปอีกเฟซผมถึงจะส่องเขาได้ผมไม่รู้ว่าเขาคบกับอะไรยังไงไงที่ไหน อะไรแบบนั้นแต่ระหว่างนั้นน่ะ ในตอนที่ผมยังสงสัยอยู่ว่าเขาบล็อกผมทำไมผมก็เลยเอาอีกเฟซหนึ่งที่เป็นเฟซรองผมเนี่ยทักในเฟซอะ เหมือนเขาโพสต์อะไรสักอย่างแล้วผมก็ไปคอมเมนต์ว่า คุณบล็อกคนคนนี้ทำไม และอย่างนั้นเขาก็บล็อกเฟซรองผมเลยคือแบบ คือใครบล็อกผัวมึงบล็อกเหรอ หรือมึงบล็อกกูเอง ผมไม่รู้ก็ หลังจากนั้นก็ไม่ได้สนใจอะไรมากมายฮะก็มีส่องอยู่นิดหน่อยฮะ คือถ้าจริงๆถ้าตอนนั้นน่ะผมอกุศลกว่าเนี้ยคือผมคงรู้จักกว่าแล้วไอ้ทฤษฎี21วันหาเหวอะไรนั่นน่ะ ซึ่งตอนนี้ผมรู้นะผมรู้มันคืออะไรมันอะไรจีบกันแต่ว่านี่อะไรเงี้ยงงี้งงี้ ไม่งั้นป่านนี้ผมคงนั่งคบกันไปแล้วฮะแต่ในระหว่างที่คุยกันเนี่ยเราก็จีบๆไปนะก็จีบๆไปจีบๆกันเรื่อยๆฮะ แต่ก็ ไม่เคยขอคบกันเลยแม้แต่ครั้งเดียว คือผมกับบีอ่ะ คือเอาง่ายๆชอบกันแต่ไม่เคยบอกรักกันเลยไม่เคยบอกชอบไม่เคยอะไรสักอย่างที่มันเป็นกับที่มันกว่าแฟนอ่ะ มีเขาพิมพ์มาแบบหยอกๆนิดหน่อยแบบเป็นแฟนกันไหมหยอกๆเงี้ย คือหยอกหาโคตรพระแสงมารดา คุณเหรอ ตัดกันมาต่อจากนั้นนะผมเนี่ยได้เอาเฟซลอง อีกลอง ของลองอะ ทักไปหาตัวของบีเพราะว่าตัวของบีเนี่ยเขาโพสต์สตอรี่เกี่ยวกับ ผมไม่แน่ใจนะว่าเป็นใครแต่ เหมือนซีมาก คือเหมือนแบบเหมือนโคตรๆอะ คือหลังจากที่ตัวของซีเนี่ยเลิกกับผมไปปุ๊บผ่านสักพักแล้วเขาก็เปลี่ยนโปรไฟล์เป็นรูปเขาเป็นเฉพาะช่วงตัว แบบหัวแบบเลยกรอบโปรไฟล์ไป แต่ก็ไม่เห็นหน้าเห็นแค่ประมาณตัวกับแขนนิดหน่อย ซึ่งพอไอตัว B ลง story อ่ะและเขาลงแบบเป็นรูปแบบเหมือนรูปโปรไฟล์ของ C เลย ผมก็เลยทักไปเลยคือตอนนั้นอ่ะผม move on จาก C ไม่ได้ยัง move ไม่ได้แบบยัง ยังรักยังห่วงใยอะไรต่างๆ ก็เลยทักไปอะผมเนี่ยทักไปว่า รู้จักคนนี้ไหมแล้วก็ส่งรูปไอ้รูป story เขาไปให้ ผมเนี่ยน่าจะพิมพ์ประมาณว่าแบบ มีคนคิดถึงแบบคนคนนี้อยู่ คือแบบช่วยทักหาหน่อยได้ไหมอยากจะคุยด้วยอะไรประมาณนี้ ซึ่งเนี่ยผมไม่ได้หมายถึงไอ้ B นะผมหมายถึงไอ้ C ที่เป็นแฟนเก่าผม แต่ คนที่ตอบผมกลับมา คือกลับเป็นไอ้หนุ่มเทสดีคนนั้น เขาบอกว่าอยากทักก็ไปทักเอง แล้วก็เลิกวุ่นวายกับแฟนผมไปแล้ว ถ้าเป็นผมตอนนี้นะแล้วอยู่ในสถานการณ์นั้นอ่ะผมจะพิมพ์ตอบกลับหน้าไปเลยว่า ถ้ากูทักได้กูไม่มาหามึงหรอก ถ้าเป็นผมตอนนี้นะ คือคงด่าแม่งไปแล้วอ่ะ แต่ตอนนั้นผมยังร่างคนดีอยู่ ก็เลยยังไม่ได้ด่าอะไรไป หลังจากนั้นเนี่ยก็ ไม่เคยยุ่งเกี่ยวอะไรกับ B อีกเลยจนถึงปัจจุบัน ก็ไม่เคยยุ่งไม่เคยคุยอะไรกันอีกเลย แต่ตัวของ C เนี่ย ผมอะนานๆนานๆทีจะทักไป ส่งอะไรแบบน่ารักน่ารักส่งอะไรส่ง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 ให้หมดอะ ส่งให้เขา เพื่อหวังว่าเขาจะมาอ่านบ้างแต่เขาก็ไม่อ่านเลย จบไปฮะสำหรับ เรื่องราวของ แฟนคนที่2ที่ผมรักมากๆฮะ ก็คือตัวของ ซีนั่นเองฮะเรื่องราวของ part ต่อไปเนี่ยก็ น่าจะเป็นจุดสิ้นสุดแล้วฮะน่าจะเป็นตอนจบของเรื่องราวรักอลเวงของผมเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าเรื่องราวอะไรต่อจากเนี้ย คือแบบมันแทบไม่มีอะไรละเพราะว่ามันอยู่ในช่วงขาลงผมละซึ่ง part หน้าเนี่ย ผมบอกเลยว่า อาจจะ สนุกอยู่นิดนึง ขอให้ทุกคน รอฟังด้วยละกันนะฮะใน part สุดท้าย สำหรับ part นี้ เรื่องราวรักอลเวงของผม กับคนที่ move on ไม่ได้ก็ต้องขอจบไปก่อนนะฮะสำหรับ part นี้ถ้าใครชอบคลิปนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ ผมด้วยนะฮะ เป้าหมายที่อย่างที่ผมบอกก็500 subscribe ในปีนี้นะฮะ ถ้าถึงก็ thank you มากๆเลยถ้าไม่ถึงก็ ไม่ถึงไปนะฮะ โอเคนะสำหรับ part นี้ผมขอตัวลาไปก่อนสำหรับวันนี้ สวัสดีครับผม